ตั้งแต่ก่อนเลือกประธานสภารองประธานสภาเนี่ยจนผ่านพ้นมาเนี่ยคือก็ต้องยอมรับว่าเพื่อไทยเนี่ยโดนกระแสมากมายหลากหลายด้านเหลือเกินนะครับตอนนี้แหละโอเคเก้าอี้ประธานสภารองประธานเนี่ยจบลงไปแล้วมันก็ยังมีกระแสอยู่ว่าเป็นกระแสที่เพื่อไทยก็ถอยก้าวไกลก็ถอยและเป็นอาจารย์วันนอร์มานั่งแต่อาจารย์วันนอร์กับเพื่อไทยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้คุณณัฐวุฒิมองไงฮะ
คือถ้าเป็นเสียงมาจากฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองของขั้วที่เขาจัดตั้งรัฐบาลอยู่เนี่ยผมไม่แปลกใจ เพราะว่าฝ่ายนั้น
ครับ
ต้องทำทุกวิถีทางให้แนวร่วม8พรรค312เสียงปริร้าว หรือถึงขั้นแตกกันให้ได้โอกาสในการจะเสียบมาตั้งรัฐบาลของพวกเขาจึงจะเปิดกว้างขึ้น
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นเสียงจากในขั้วพรรคร่วม กำลังจะจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันเอง ผมก็อยากจะบอกว่าใจเย็นๆ
อืม
ทำใจให้กว้างกันเข้าไว้คือการที่วิพากษ์วิจารณ์แซะกันไปแซะกันมามันเกิดอารมณ์ความรู้สึกกันทุกฝ่ายนะครับในบรรดากองเชียร์ทั้งหลายหรือแม้กระทั่งตัวละครที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นแกนนำของแต่ละพรรคก็ตาม
อืม ครับ อืม
แล้วมันไม่ใช่บรรยากาศ ที่จะส่งเสริมการรวบรวมทุกแต้มในสภาผู้แทนและในสวเพื่อให้ได้376ที่นั่งตั้งพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีใครจะชอบใจไม่ชอบใจอย่างไร
ครับ
เมื่อสองพรรคหลักคือเพื่อไทยก้าวไกลเห็นชอบตรงกัน
อืม
ต้องรับให้ได้แบบนี้ครับ
อา
แล้วไม่ใช่ว่าใครถอย หรือไม่ถอยนะครับ แต่ผมเห็นว่านี่คือการตัดสินใจเลือกเดินไปข้างหน้าของสองพรรคหลักต่างคนต่างเป็นรองประธาน
ครับ
แล้วให้อาจารย์วันนอร์ขึ้นทำหน้าที่ ซึ่ง
ครับ
เป็นทางออกที่ถ้ามองดีๆเนี่ยมันยืนอยู่บนหลักความรับผิดชอบต่อประชาชนนะครับ 1. ขั้ว8พรรคไม่แตก
อืม
2. คนที่เอามาภายใต้ความเห็นแตกต่างกันทั้งสองพรรคเนี่ย เป็นคนที่ใครก็ตามปฏิเสธความเหมาะสมไม่ได้นะครับผมจึงประเมินเป็นสัญญาณบวก
ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลคะแนนในการโหวตคุณปฏิพัฒน์ชัดเลยนะครับว่าขั้วพรรคร่วม8พรรคทุกคะแนน
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเคยเห็นด้วยเห็นต่างกันยังไง เขาแถวตรง โหวตให้ตัวแทนจากพรรคก้าวไกล
อือๆๆ ใช่ๆ
อันนี้ครับคือหมุดหมายคือคำยืนยัน
อา
ที่เหนือกว่าข้อวิพากษ์วิจารณ์ ที่เหนือกว่าการแซะกันไปแซะกันมาทั้งหมด ดังนั้น
เออๆๆๆ
ในการโหวตนายกรัฐมนตรีซึ่งทุกคนต้องยืนขานชื่อคุณพิธา
ครับ
ผมมั่นใจ 100% ครับ ว่าทางนี้
อืม
ยังไงก็ไม่มีหลุดไม่มีแตกแถว
อืม
แล้วผมยังกล้ามั่นใจไปด้วยต่อนะคุณอ๊อฟเพราะว่าผมตามเนี่ยได้ยินคุณพิธาได้ยินคุณสิริกัญญา พูดหลายครั้งต่างกรรมต่างวาระ ว่าในการทำงานประสานกับสวอธิบายทำความเข้าใจเชิญชวนให้ลงคะแนนให้เขามั่นใจว่าได้376ผ่านแล้ว
ครับ อืม
แต่เวลานี้ที่ทำกันก็คือบวกบวกยิ่งมากยิ่งดี
อา แต่ณวันเนี้ยคุณณัฐวุฒิคือเสียงของสวเนี่ยเริ่มออกมาเรื่อยๆแล้วเพราะแน่นอนว่าในช่วง 6-7 วันสุดท้ายเนี่ยนักข่าวก็ต้องไปถามความเห็นสวใช่ไหมฮะว่าแต่ละท่านนี้คิดเห็นอย่างไรมันเริ่มมีบางท่านเปลี่ยนใจอ่ะคุณณัฐวุฒิอาจารย์วันนอร์ก็ แล้วรวมไปถึงคุณพิเชษฐ์จากเพื่อไทยด้วยเนี่ยนะก็เหมือนแย้มออกมาว่าถ้ารอบแรกไม่ผ่านก็อาจจะมีสัก3รอบอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ครับ คนที่ทำงานจริงๆในการหาเสียงสวมาเติมเนี่ย
ครับ
คือคนของพรรคก้าวไกลเขาในฐานะพรรคแกนนำเพื่อไทยหรือพรรคอื่นๆก็อาจจะช่วยได้บ้างแต่ว่าการที่พรรคการเมืองอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเพื่อไทยไปเคลื่อนไหวไปเดินแรงๆจับกลุ่มนั่งคุยกับสว
อืม ครับ
ผมว่ามันจะดูไม่งามนะครับจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้วยทฤษฎีสมคบคิดต่างๆทั้งหลายเลอะเทอะกันไปอีก
อืม ครับ
ดังนั้นไอ้ฝ่ายที่ไม่ได้อยู่หน้างานจริงๆก็มีสิทธิ์เป็นห่วงเพราะว่าบรรดาสวท่านที่ส่งเสียงดังๆเนี่ยท่านพูดทุกวันเดี๋ยวก็โพสต์ข้อความเดี๋ยวก็ให้สัมภาษณ์เดี๋ยวก็ออกรายการ
ครับ
ว่าไม่เอาไม่เอาแต่ว่า คนที่เขากำลังทำงานกันอยู่ซึ่งแน่นอนว่างานแบบนี้มันต้องทำทางลึกคือพรรคก้าวไกลเมื่อเขายืนยัน
ครับ
ผมเป็นกองเชียร์ฝ่ายนี้ผมต้องเชื่อคนที่เขาทำงานอยู่ในสนามครับ
อาๆๆ
และเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะพิสูจน์ถ้าเขาไม่มีอะไรอยู่ในมือจริงๆเขาไม่ย้ำแล้วย้ำอีกกันแบบนี้เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกองเชียร์ฝ่ายประชาธิปไตย
อืมๆๆๆ ครับ
ใจเย็นๆนะครับเชื่อมั่นในกันและกัน คือทำงานใหญ่เนี่ยใจมันต้องใหญ่กว่างานนะครับถึงจะสำเร็จได้
ครับ ได้ยินว่ามีการแจกกล้วย ให้กับสวนะฮะคุณณัฐวุฒิได้ยินประเด็นนี้บ้างไหมฮะมันจริงหรือเปล่า
คือไอ้เรื่องกล้วยมันมามีอิทธิพลมาก ตั้งแต่รัฐบาลชุดที่ผ่านมา
ครับ
และยังคงทรงอิทธิพลอยู่
ครับ
ได้ยินครับว่ามันจะมีเดิมพันโน่นนั่นนี่เพื่อที่จะกำหนดเสียงสวให้เป็นไปอย่างที่ต้องการ
อืม อืม
แต่ด้วยความเคารพนะครับบรรดาผู้อุดมด้วยกล้วยทั้งหลาย
ครับ
ถ้าหากว่าท่านกำลังเดินแจกกล้วยสวหรือแม้แต่กระทั่งเดินแจกกล้วยสส เพื่อบิดเบือนเจตนารมณ์ของประชาชนเนี่ย
เออ
ท่านระวังประชาชนจะแจกกล้วยท่านเหมือนกันนะครับ
<laughs> แบบ
อันนี้ก็ต้องเตือนกันไว้
กล้วยกล้วยแบบเดียวกันหรือเปล่าฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจแล้ว
ก็ไม่รู้ละเขาเรียกว่ากล้วยแบบไหนก็แบบนั้นน่ะ
โอเค โอเคบางคนเขาบอกอย่างนี้ฮะรัฐบาลใหม่เนี่ยต้องไม่มีก้าวไกลคือยังมีเพื่อไทยอยู่ได้นะ แม้กระทั่งแบบคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยจะขึ้นมาชิงเก้าอี้นายกเนี่ยเขาพร้อมจะยกมือให้เลยนะฮะแต่ในสมการนี้ต้องไม่มีก้าวไกลอ่ะคุณณัฐวุฒิมองยังไงอ่ะ
ก็เพื่อไทยเขายืนยัน
อืม
ว่ายังไงเขาก็จะโหวตพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
แล้วก็จะจับมือกันในขั้วประชาธิปไตยตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้
อืม
พรรคเพื่อไทยวันนี้ตกอยู่ในท่ามกลางกระแสการวิพากษ์วิจารณ์การตั้งคำถามหรือแม้กระทั่งการถากถางต่างๆมากมายนะครับ
ครับ
แต่ทีเด็ดทีขาดเมื่อต้องตัดสินใจในหลักการ เมื่อต้องลงมือทำเพื่อประชาชนไม่เคยบิดพลิ้ว
อืม
อย่างผลโหวตรองประธานสภาคนที่หนึ่งเป็นต้น
ครับ
ดังนั้นไอ้สูตรวิเคราะห์สูตรคาดการณ์ ถ้าเราจะไล่ตอบกันทีละสูตร ถึงเช้าก็อาจจะยังไม่ครบนะฮะ
อืม
เอาความเป็นจริงที่ปรากฏตรงหน้าดีกว่าแล้วเวลานี้ทั้ง8พรรคเนี่ยเป็นม้าลำปางนะครับมองไปที่มุมเดียวคือจะโหวตพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่13กรกฎาคมนี้ถ้าได้กับจำนวนสวที่พรรคก้าวไกลเข้าไปเจรจาไว้เขายืนยันว่าครบ
<laughs> ครับ ครับ
ก็ได้นายกรัฐมนตรีในวันเดียวกันครับ
อืม ไม่ต้องไป19กรกฎาคม20กรกฎาคมไหมมั่นใจสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ไอ้หวังนี่หวังร้อยนะ
ครับ
แต่ถามว่ามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ผมฝากความเชื่อ
อืมๆ
ไว้ที่พรรคก้าวไกลก็แล้วกัน
<laughs> ครับ
คือคุณอ๊อฟต้องเข้าใจผมนะครับ
เออๆ
ยิ่งมันใกล้วัน
ฮะ
และอย่างที่ผมเปรียบเทียบว่าในสนามรบเราทำศึกอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม
เพื่อนกำลังชักม้าไปรบไปทำงานสำคัญอยู่แล้วเพื่อนบอกว่ารับรองเรียบร้อยไอเรารบอยู่อีกฟากหนึ่งเราก็ตะโกนว่าไม่จริงไม่เชื่อไม่เห็นด้วย
ทำไม่ได้นะ
ผมว่าไม่ใช่ครับ
เออ
มันต้องเชื่อมั่นกันไปแบบนี้แล้วก็ทำให้สวทำให้บรรดาสสของขั้วรัฐบาลเดิมซึ่งมีข่าววับวับแวมแวมว่าบางคนอาจจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยมีความคิดอยู่เลยนะครับเขาจะได้ชะลอเครื่องชะลอความคิดวิปริตวิปลาสพวกนี้เสียมันต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันครับ
สมมุติว่าถ้า3ครั้งแบบที่วันนี้อาจารย์วันนอร์คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานออกมาพูดว่าดูแล้วน่าจะสัก3ครั้งก่อนเนี่ยแล้วหลังจากนั้นถ้ายังไม่ได้เนี่ยค่อยไปคุยกันต่อเนี่ยทีนี้สมมุติว่า3ครั้งในการโหวตนายกแล้วมันก็ไม่ถึง376อันนี้ด้วยความเคารพจริงๆ ผมว่าณเวลานั้นเพื่อไทยก็จะถูกจับจ้องอีกอ่ะ คุณณัฐวุฒิจะว่ายังไงว่าอ้าวเพื่อไทยจะยังไงจะรับไม้ต่อจากก้าวไกลไหมหรือจะยังไงต่อดีอย่างเงี้ยฮะ
ผมขอเป็นคนสายตาสั้นครับ ผมดูแค่วันที่13นี้ก่อนถ้าไม่จบ
<chuckles> ครับ
พรรคร่วม8พรรคจะเอายังไงเขาต้องหันหน้ามาจับเข่าคุยกันครับคะแนนขาดเท่าไหร่
ครับ
คิดว่าขาดมาจากไหน
อืม
ฝ่ายก้าวไกลเองก็คงจะต้องประเมินและทบทวนย้อนหลังว่าที่ยืนยันมั่นใจว่าได้แน่แล้วพอเอาจริงมันไม่ได้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แล้วถ้าต้องทำอีกทีเพื่อให้มันได้เนี่ยต้องแก้ปัญหาที่ตรงไหน เหล่านี้ผมว่าให้สถานการณ์มันเป็นตัวกำหนดคุณออฟรู้ไหมว่าผมรู้สึกว่าที่มันยุ่งกันอยู่เวลาเนี้ย
อืม ครับ
มันยุ่งกับการคาดการณ์นี่แหละครับ มันยุ่งกับทฤษฎีสมมุติ
<chuckles>
มันยุ่งกับเวทีวิเคราะห์ต่างๆทั้งหลายคือผมไม่ได้ว่าใครเขาทั้งสิ้นนะครับทุกคนมีสิทธิ์
ครับ
แต่ว่าพอวิเคราะห์กันมากๆในสถานการณ์ซึ่งมันไม่ปกติอยู่แล้วเพราะกติกามันบิดเบี้ยว
อา อืม
มันก็เลยมึนกันไปใหญ่ไงฮะ
อ๋อ
ดังนั้นน่ะอยู่กับความจริงดีกว่า
ครับ
ให้เวลาและสถานการณ์เป็นตัวกำหนดและให้คนที่เขากำลังทำหน้าที่อยู่เนี่ย เขาได้คิดอ่านด้วยกัน
ครับ
ผมขอสายตาสั้น มองเห็นเท่านี้ครับ
<chuckles> คือคุณณัฐวุฒิพูดเนี่ยเหมือนดักคอผมเลยนะไอ้เรื่องประเด็นพลิกขั้วหรือดีลลับอะไรเนี่ยผมว่าเพื่อไทยโดนจนแบบโดนจนเอียนน่ะโดนจนแบบเฮ้ยมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เสียคะแนนไปด้วยซ้ำไปนะฮะแต่มันก็ยังไม่จบนะฮะมันก็มีคนไปตั้งข้อสังเกตแบบนี้คุณณัฐวุฒิบอกว่าการโหวต ประธานสภากับรองประธานสภาเนี่ย ขั้วเดิมเนี่ยไม่ส่งประธานแข่งเลยนะฮะแล้วก็ไม่ส่งมาแข่งกับเพื่อไทยในรองประธานคนที่2แต่มาแข่งกับก้าวไกลแล้วภูมิใจไทยเนี่ย ก็งดออกเสียง70กว่าเสียงเนี่ยตีซะว่าทั้งหมดเนี่ยนะฮะ คนก็โยงกันใหญ่เลยบอกว่าเฮ้ย ภูมิใจไทยส่งสัญญาณว่าไม่เอาลุงแล้วหรือเปล่าจะไม่อยู่กับลุงแล้วหรือเปล่าเพื่อไทยกับภูมิใจไทยจะจับกันหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ผมเชื่อ ทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติและเชื่อทั้งพรรคภูมิใจไทยที่เขาอธิบายมานะเชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติก็คือว่า เขาต้องการแสดงให้เห็น ว่าเขากับก้าวไกลเข้ากันไม่ได้อย่างสิ้นเชิง ยังไงก็ไม่ยอมกันต่อให้มีกี่แต้ม
ครับ
เขาก็จะต้องโชว์ออกมาว่าไปคนละทางกับพรรคก้าวไกล
อืม ครับ
ผมว่าเหตุผลจริงๆที่เขาเสนอคุณวิทยามาเนี่ย ก็ตรงนี้แหละครับ แล้วเขาไม่ได้คิดว่าคุณวิทยาจะชนะด้วย
เชื่อ นะ ครับ
แต่ว่าเสนอ เพื่อชูธง ว่าเขาคือหัวหอกของฝ่ายอนุรักษ์นิยมซึ่งประกาศต่อต้านและยืนตรงข้ามกับพรรคก้าวไกลอย่างสิ้นเชิง
ครับ อืม
ส่วนพรรคภูมิใจไทย ผมก็เชื่อว่าเขาพยายามรักษาทรงทางการเมืองนะครับ
อา
คือเขาเลือกที่จะวางตัวเอง
ครับ
ให้ถูกตั้งคำถาม น้อยลง
เหรอครับ
คือไม่ว่าภูมิใจไทยโหวตแบบไหนก็ถูกตั้งคำถามอยู่แล้วเกมเนี่ย
<laughs> ครับ
แต่พอมายืนตรงนี้มันจะถูกตั้งคำถามเพียงแค่ว่าแอบยักคิ้วหลิ่วตาให้ก้าวไกลให้เพื่อไทยเขาหรือเปล่า
อา
อันนี้เป็นการแต่งหน้าทาปาก เพื่อจะให้เขามาเกี่ยวมาชวนไปร่วมรัฐบาลให้ชนะโดยไม่ต้องใช้เสียงสวหรือไม่
ครับ อา อา
นี่เขาจะติดตามมุมนี้
ใช่
แต่ถ้าเขาไปยกมือให้คุณวิทยาซึ่งแพ้อยู่แล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะกลายเป็นว่า ต้องแบกคำถามว่ากำลังร่วมกันสมคบคิด จะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อ๋อ
หรือไม่
อาๆๆ
ซึ่งคำถามว่าคุณกำลังจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ผมว่าผลทางการเมืองมันแรงกว่าการออกไปงดออกเสียง
อืม
แล้วถูกถามว่าคุณกำลังยักคิ้วหลิ่วตาให้อีกข้างหนึ่งหรือไม่นะครับ เพราะว่าการจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยในสภาพการแบบนี้ถ้าใครคิดและสมมุติว่าพวกเขาลงมือทำ
ครับ อืม ครับ
ผมฟันธงเลยครับพวกเขาไม่ได้ต้องการอำนาจรัฐพวกเขาไม่ได้ต้องการสร้างรัฐบาลพวกเขาต้องการสร้างวิกฤตความขัดแย้งครับ
อืม อืมคือถ้าอย่างงั้นแปลว่าในมุมของคุณณัฐวุฒิเนี่ยมองว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยปิดประตูไปได้เลยไหมครับคือดูแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากๆเลยไหมครับ
ไอ้ผมก็พยายามปิดประตูแต่ผมไม่แน่ใจว่าใครจะพยายามถีบประตูเข้ามาหรือเปล่านะครับเพราะ
ครับ เออ
ว่ามันดูมีเข้ามีลืออยู่เหมือนกัน
อ๋อ
แต่สมมุติว่าถ้าจะมีนะ
อาๆๆ
โทษนะครับผมไม่ได้มีเจตนาจะไปเอ่ยชื่อคนพาดพิงใครให้เสียหายแต่ว่าที่มีกระแสข่าวว่าอาจจะเสนอเป็นชื่อคุณพีรพันธ์อย่างเงี้ยนะครับสมมุติอาจจะนะ
ครับ อาครับ อืม
คือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะให้คุณพีรพันธ์ตั้งครม.เป็นรัฐบาลบริหารประเทศนะครับ เพราะจะเป็นไปได้ยังไงล่ะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยฝ่ายค้านเขามีอย่างน้อย312แต้มเดินยังไงก็ล้มฮะ
อืม
แต่
อืมๆๆ
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันถ้าหากโหวตเอานายกเสียงข้างน้อยคือวิกฤตความขัดแย้งครับ
ครับครับอืมๆๆแต่ว่าวันนี้
แล้วถ้ามันเกิดวิกฤตความขัดแย้งเนี่ย
ครับ ครับ
ความชอบธรรมในการใช้อำนาจของฝ่ายลุง
ครับ
จะเริ่มขึ้นทันทีนะครับ
อืมอื
ว่าจะต้องมารักษาความสงบเรียบร้อยจะต้องมาดูแลสถานการณ์จะต้องประคับประคองบ้านเมืองอะไรก็ตามเถอะดังนั้นผมขอกล่าวหาเอาไว้ก่อน
อๆๆๆ
และเรียกร้องว่าอย่าได้ทำเลยครับเห็นเวลาพูดเวลาจา อะไรก็เพื่อประชาชนทั้งนั้นน่ะ แล้วประชาชนเขาเลือกมาเขาตัดสินใจมาแบบนี้
อืม ครับ
ทำไม ไม่เคารพและตัดสินใจเพื่อประชาชนกันบ้างอันนี้
อืม
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมรวมไทยสร้างชาติเขาหน่อยเหมือนกันนะ
เขาปฏิเสธแล้วเขาปฏิเสธแล้วครับวันนี้ อา
ว่าเขาก็ส่งเสียงปฏิเสธ
ครับ
ก็ผมก็จะพยายามเชื่อนะ แต่ก็เถอะ
<chuckles> อา
เรื่องนี้มันเรื่องร้ายแรงคุณอ๊อฟพูดดักเอาไว้หน่อยก็ดี
ครับ อืมๆๆ
คือประเทศนี้ มันขาดคนทุกคนในฝ่ายการเมืองทั้งหลายนี่ขาดใครก็ได้นะครับขาดพลเอกประยุทธ์ก็ได้ขาดพลเอกประวิตรก็ได้
ครับ
ขาดคุณพิธาขาดคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งขาดได้หมดนะฮะ
อืม
แต่ขาดความชอบธรรมของระบบการเมืองไม่ได้เพราะว่ามันจะขัดแย้งครับ
ครับ
และเมื่อมันมีความขัดแย้งกันระดับนี้
อืม
มันก็สุ่มเสี่ยงที่จะเดินไปสู่ความสูญเสีย
ครับ
ผมนี่อยู่พรรคเพื่อไทยถามว่าใจผมเนี่ย เชียร์ใครเป็นนายกรัฐมนตรีผมก็ต้องเชียร์ แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยแต่เมื่อความจริงว่าประชาชนเขาตัดสินใจมาแบบนี้
ครับ อืม
ผมก็ต้องสนับสนุนคุณพิธาให้เป็นนายกมันไม่ใช่ว่าพูดไปพูดมากลายเป็นว่าจากหัวใจผมย้ายพรรคไปแล้วไม่ใช่ครับผมก็อยู่พรรคเพื่อไทย
อืมๆ
แต่ผมไม่มีทางพูดเป็นอย่างอื่น และผมพูดชัดแบบนี้ตลอดเวลาเพราะว่าผมไม่ได้
ครับๆ
มีความรู้สึกว่ามีหน้าที่ต้องเชียร์คุณพิธาแต่ผมมีหน้าที่ต้องร่วมกันปกป้องชัยชนะของประชาชนแล้วการจะปกป้องชัยชนะของประชาชนมันก็ต้องให้พรรคอันดับหนึ่งเขานั่นแหละครับเป็นนายกรัฐมนตรี
คุณณัฐวุฒิมองอนาคตพลเอกประยุทธ์ยังไงครับว่าพอแล้วจบ
ก็ดูท่านซึมซึมลงนะครับไม่เกรี้ยวกราดสวิสวาทเหมือนช่วงก่อนเลือกตั้งช่วงนี้ก็ดูทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
อืม
แต่ว่า
<chuckles>
ท่านก็ไม่ได้เคยพูดออกมาชัดๆนะครับ
อา
ว่าท่านยอมรับความพ่ายแพ้หรือยอมรับการตัดสินใจของประชาชนและก็ไม่เคยพูดออกมาชัดๆนะครับว่าท่านตัดสินใจบทบาททางการเมืองของท่านอย่างไรและก็ไม่เคยพูดออกมาชัดๆว่าอยากเห็นสวเคารพการตัดสินใจของประชาชน โหวตให้พรรคการเมืองอันดับหนึ่งที่เขารวมเสียงข้างมากได้ตั้งรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่ง
อืม
2-3 ข้อที่ผมเอ่ยมาท่านพูดได้ครับ
ครับ
ไม่ต้องมีใครไปบังคับไปกดดันอะไรเลยแต่จนวันนี้ท่านก็ยังไม่พูดท่านก็ยังไม่แสดงออกมา ดังนั้น ไม่ว่าลีลาท่านจะเป็นแบบไหนผมขอเผื่อใจ ไว้ว่าท่านก็ดูเบื่อเบื่ออยากอยากอยู่นะครับ
<laughs> อ๋ออาๆๆๆแล้วอย่างพลเอกประวิตรล่ะครับ
คือผม ไม่มีความชอบธรรมจะไปบอกให้คนที่เป็นสสจากการเลือกตั้งของประชาชนหยุดหรือพอ
ครับ
นะ
อืมๆๆ
แต่ถามว่ามีสิทธิ์ไหม ก็มีสิทธิ์
ครับ
ดังนั้นผมก็จะใช้สิทธิ์ของผมบอกว่า ถ้าท่านคิดว่าท่านกำลังจะทำงาน ในฝ่ายนิติบัญญัติในฐานะฝ่ายค้านให้มันเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงกับประเทศชาติกับประชาชนท่านก็ทำไปเถอะครับแล้วประชาชนเขาก็จะตัดสินเองถ้าท่านคิดว่ากำลังนั่งอยู่ในสภานั่งข้างล่างก็จริงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็เงยหาเก้าอี้ข้างบนเดี๋ยวก็เงยหาเก้าอี้ข้างบนเนี่ยนะครับผมว่าอย่าทำเลย
ครับ อืม ครับ
อย่าพยายาม
อืม
ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ครับ
แล้วก็อย่าพยายาม ในการพลิกเกม เปลี่ยนขั้ว
ครับ
โดยใช้วิธีที่มันไม่อยู่ในวิถีทางประชาธิปไตย
อืม
เช่นไปแจกกล้วย
ครับ
เช่นไปหาเรื่องเอารัดเอาเปรียบเขาด้วยวิธีการใดก็ตามซึ่ง เราก็ต้องยกตัวอย่างกันไม่หวาดไม่ไหวนี่นะครับ
ครับ
ผมว่าอย่าทำเลยครับเราผ่านความขัดแย้งเราสู้กันมาร่วม20ปีผมเนี่ย สู้กันโดยมีนายทหารคณะนี้มีบทบาทสำคัญในเวทีการเมืองนี่สู้กันตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ยังเป็นพลตรีนะครับผมว่าเปิดโอกาส ให้บ้านเมืองไปตามเจตนาของประชาชนคุณพิธาเนี่ยถ้าได้เป็นนายกงานหนักนะครับไม่ใช่งานง่ายเศรษฐกิจเป็นแบบนี้
ครับ
ก็ต้องทำงานพิสูจน์ตัวเองถ้าทำได้ประชาชนก็คงให้ไปต่อถ้าทำไม่ได้
อืมๆๆ อืม อืม
คราวหน้าก็ลำบากเหมือนกันนะครับในสนามเลือกตั้ง
ครับอืม
พรรคเพื่อไทย เคยเป็นที่หนึ่งมาตลอดเที่ยวนี้ไม่ได้ที่หนึ่ง เขาก็ต้องพยายามในการแสดงผลงานในฐานะฝ่ายบริหารออกมา
อืม ครับ
ถ้าทำได้ประโยชน์มันเกิดกับประชาชนนะครับ
อืม
ส่วนว่าผลการเลือกตั้งจะออกมายังไงจะกลับมาได้ที่หนึ่งไหมก็ต้องดูณเวลานั้น
ครับ อืมอือๆๆๆ
ในทางกลับกันถ้าทำไม่ได้
ครับ
ก็คงลำบาก ในสนามเลือกตั้งเพราะประชาชนเขาก็คงต้องมองหาทางเลือกใหม่ๆมันเป็นแบบนี้ฮะ
อืม ครับอืม
มันพื้นฐานมันไม่ซับซ้อนเลย มันซับซ้อนเพราะว่าบรรดาท่านทั้งหลายเนี่ยยึดอำนาจแล้วก็ไปสร้างกติกา
เออ
ที่พยายามจะล็อกผลเลือกตั้ง ไว้ในหน้าตักของตัวเอง
ครับ
แล้วพอล็อกไม่อยู่เพราะว่าคะแนนประชาชนเทมาอีกฝ่ายท่วมท้นเนี่ย
อืม
ท่านก็ไม่ยอมไปอ่ะ
ครับ
ท่านก็ยืนขวางคลองแล้วก็พยายามหาช่อง
อืมๆ ครับอืม
ทุกอย่างที่ผมพูดมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาประชาชนนะครับ
อะอย่างกรณีที่เกิดขึ้นกับเก้าอี้ประธานสภาอย่างเงี้ยครับสสกว่า 90% บอกว่าไม่อยากให้ยกให้ก้าวไกลแต่กรรมการบริหารพรรค ยินดีที่จะยกให้ก้าวไกลแบบเนี้ยจนนำไปสู่เหตุการณ์ชักเข้าชักออกที่ผ่านมาอย่างเงี้ยครับคนก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะแล้วโครงสร้างหรือว่าการทำงานของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยังไงครับคุณณัฐวุฒิ
เอาหลักพื้นฐานก่อนนะครับถ้าพรรคการเมืองใดประกาศว่า
ครับ
สามารถคุมนักการเมืองในพรรคได้อยู่ 100% พรรคการเมืองนั้นกำลังขาดหายไปซึ่งบรรยากาศของประชาธิปไตยนะครับเพราะว่านักการเมืองเป็นธรรมดาที่เขาจะคิดเห็นไม่เหมือนกันนะครับ
อืม อืม
และธรรมชาติของนักการเมืองคิดยังไงเขาต้องได้แสดงสิ่งที่เขาคิดเขายกมือขึ้นมาพูดต้องให้เขาพูดมันเป็นแบบนี้ ไม่ใช่เฉพาะพรรคเพื่อไทยหรอกครับที่สมาชิกพรรคหรือสสเห็นต่างกันก้าวไกลผมว่าก็มี
อืม
ทุกพรรคผมว่าก็ใช่เพียงแต่ว่าพอมีข้อสรุปยุติไปทางใดทางหนึ่ง ก็สามารถจะแสดงออกต่อประชาชนอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมได้ทันที
ครับ
ว่านี่คือระบบพรรค นี่คือมติพรรค
อืม
ผมว่าตรงนี้ต่างหากครับที่แสดงความเข้มแข็ง ของความเป็นพรรคการเมืองออกมาประชาธิปไตยมันเห็นต่างกันได้แต่จบแล้วก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเสียงข้างมาก
อื
ดังนั้นผมว่าหลักพื้นฐานเนี่ยมันเป็นแบบนี้
มๆๆๆ ครับ
ทีนี้ถามถึงโครงสร้างการทำงานหรือกระบวนการทำงานมันก็ไม่ซับซ้อนหรอกครับ พรรคเพื่อไทยก็มีหัวหน้าพรรคมีคณะกรรมการบริหารมีแกนนำของพรรคที่จะได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ต่างๆเช่น
อืม
ในการจับขั้วรัฐบาลก็มีกรรมการเจรจา
ครับ
ซึ่งเขาก็ทำหน้าที่อยู่มี 3-4 ท่านตามข่าวปรากฏนั่นแหละฮะ
อืม
เขาก็มาคุยกับกรรมการเจรจาของพรรคก้าวไกลและพรรคอื่นๆเอาผมยกตัวอย่างเรื่องประธานสภาเนี่ยที่จริงความเห็นต่างมันไม่ได้มีแต่ว่า
อืม
ในพรรคเพื่อไทยนะ
อาๆ
ในพรรคก้าวไกลเขาก็มี
อา
เพียงแต่ว่าเสียงที่ดังออกมามันอาจจะดังมาไม่เท่ากัน
<chuckles> อ๋อคืออย่าง
แต่เวลาเขาจบ
ครับ อาๆๆ
เห็นไหมครับ คือทั้งพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเขาก็แถลงว่านี่คือทางที่เห็นชอบร่วมกัน
อา อันนี้ด้วยความเคารพนะฮะ คือ พี่น้องประชาชนบางส่วนที่มองเข้าไปในเพื่อไทยเนี่ยเขาก็บอกว่า สุดท้ายเพื่อไทยก็ต้องฟังคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรต้องฟังคนแดนไกลบ้างแหละหลายคนก็ยังคิดแบบนี้อยู่แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าฮะ
ที่เพื่อไทยฟังมากที่สุดคือฟังประชาชนนะครับ
ครับ
นี่ผมไม่ได้พูดหล่อๆเพราะให้มันผ่านๆไป แต่จริงๆคุณอ๊อฟครับ
ครับ ครับ
ปกติพรรคอันดับหนึ่งกับพรรคอันดับสองเนี่ย เขาตั้งรัฐบาลแข่งกันนะครับ
อืม
และประทานโทษเถอะที่ผมจะต้องพูดความจริง ว่าถ้าผลการเลือกตั้งออกมาคณิตศาสตร์การเมืองเป็นแบบนี้ว่าก้าวไกลได้151เพื่อไทยได้ 141ถ้าเพื่อไทยยกมือ
อืม
ว่าจะตั้งรัฐบาลแข่ง
ครับ
ผมว่าเพื่อไทยชนะครับ
อืม
ผมว่าบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายไม่ว่าจะขั้วไหนก็ตาม จะชูมือกันสลอนเลยเดินมาจับกับเพื่อไทย แล้วก็เอาแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยนั่นแหละครับเป็นนายกรัฐมนตรี
อา อาแต่ไม่เกิดขึ้น
คำถามก็คือว่าเอาถ้าเป็นแบบนั้น
อา
เพื่อไทยจะเจ๊งหรือเปล่าจะสูญพันธุ์หรือเปล่า
อา
สมัยหน้าจะเหลืออะไรหรือไม่
ครับ อืม
ก็อาจจะเกิดแบบนั้นก็ได้แต่เรื่องมันยังไม่เกิดไงครับ
อืม
เอาสมมุติมีคนตั้งทฤษฎีว่าถ้าเพื่อไทยทำแบบนั้นเนี่ย
ครับ
แล้วเกิดอยู่4 ปีแก้ปัญหาได้เศรษฐกิจฟื้นเอานโยบายโน่นนั่นนี่มาทำ
อืม
จนสังคมไทยลืมตาอ้าปากเหมือนยุคปี 4448 สมัยไทยรักไทยสมมุติเนี่ยนะฮะ
ครับๆ
ก็ไม่แน่นะครับว่าผลการเลือกตั้งข้างหน้า
อืม
มันจะออกมาเป็นบวกเป็นลบแค่ไหน
ครับ
แต่ เพื่อไทยพูด ตั้งแต่วันแรกนะครับ ที่ทราบผลเลือกตั้ง ว่าเคารพการตัดสินใจของประชาชน
ครับ
แล้วก็จะจับมือ กับฝ่ายประชาธิปไตยตั้งรัฐบาลให้สำเร็จจงได้
ครับ
ผมยืนยันว่า จากปาก นายแพทย์ชลน่านหัวหน้าพรรค จากปากแคนดิเดตนายก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาหรือแกนนำคนอื่นไม่เคยมีชื่อคนอื่นนอกจากพิธาเท่านั้น
ครับ อืมๆ
ที่พรรคเพื่อไทยจะโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
และนี่คือสิ่งที่ผมชี้ให้เห็นว่าที่พรรคเพื่อไทยฟังสูงสุดคือฟังประชาชนนะครับ
อืมอืมๆๆครับ
ถ้าไม่ฟังประชาชนเนี่ย ไม่เห็นว่า เราคือฝ่ายประชาธิปไตย ที่ประชาชนเขาเข้าใจแบบนั้นว่าต้องยืนอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่เอาอีกขั้วหนึ่งไม่เอารัฐบาลสืบทอดอำนาจรัฐประหารเลยนะครับ
ครับ อืม
พรรคอันดับสองชูมือ ตั้งรัฐบาล ไม่ได้เป็นเรื่องผิดครรลองคลองธรรม ทางการเมืองในวิถีประชาธิปไตยเลยนะครับ
ครับ อืม
แล้วที่ผมพูดเนี่ย ไม่ได้ว่าผมกำลังทวงสิทธิ์ ไม่ได้ว่าผมกำลังชักใบให้เรือเสียว่าเขาจะโหวตนายกด้วยกัน 5 6 7 วันข้างหน้าแล้วคุณมาพูดแบบนี้ทำไมไม่ใช่
ครับ <chuckles> ครับๆ
เพียงแต่เมื่อคุณอ๊อฟถาม
อา
ผมก็ชี้ให้เห็นไงครับ
ครับ
ว่ามันเป็นแบบนี้ เพียงแต่
อา
วันนี้ สายลมแห่งความเชื่อถือ มันไม่ค่อยได้พัดมาทางพรรคเพื่อไทยเท่าใดนัก
<chuckles>
เราก็เลยเผชิญกับคำถาม เราก็เลยเผชิญกับ
ครับ
อะไรต่างๆมากมายที่เป็นแรงเสียดทาน
อืม
ซึ่ง เรามีหน้าที่ต้องผ่านมันไปให้ได้
ครับอื
ผม
มๆๆๆ
อยู่กับพรรคเพื่อไทยมายาวนานนะครับ
ครับ
ในคืนที่ทราบผลเลือกตั้ง
อืม
ผมเองก็ผิดหวัง ผมเองก็เสียใจ
อืม
แต่ความเสียใจของผม ไม่ได้เหนือไปกว่าและไม่ได้ไปลบเลือนความดีใจกับชัยชนะของประชาชนเลย
อืม
และจะถามผมเมื่อไหร่
ครับ
ผมก็ยังยืนยันว่า นายกก็ต้องให้พรรคอันดับหนึ่งให้พิธาเขาเป็นเพราะ
ครับ
ผมเป็นคนของพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยฟังเสียงประชาชนครับ